อืมงั้นคุณชิโรกาเนะซัง ในที่สุดพวกเราก็มาถึงเมืองลาสเวกัสแล้วงั้นงั้น อืมว่าแต่พวกเราทำไงแล้ว
เออ อ่าอ่า
อืม
ปิ้ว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 
อืมอืม
นี่คือประกาศ from อ่า United States Government มั้ง มั้งนะอ่า ตอนนี้ have some อ่าไวรัสเออมันมันอ่ามันระบาดอ่ะเออนั่นแหละมันระบาดเออแล้วทีนี้ก็ไปอพยพนะโอเคโอเค
เอ๊ะนอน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 
เออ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 
aether อืม ฉันคิดว่า พวกเรา
โอ้โอ้
ต้องไปสนามบินนั่นงั้น
โอ้ยแสบคอเว้ย โอ้
ใช่ใช่ เห็นด้วยอืม ชิโรกันนะ ในที่สุดพวกเราก็มาถึงสนามบินแล้ว ฮ่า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 
โอ้ยไอ้คอกูไม่ไหวแล้ว เมื่อไหร่แม่งจะจบวะ
ใช่แล้ว aether ในที่สุดพวกเราก็มาถึงแล้วว่าแต่ ยังมีสายการบินไหนเหลืออีกไหมครับ
อ๋อยังมีสสายการบินที่ไปนิวยอร์กน่ะ เออฉันเป็นฮีโร่น่ะฉันจะป้องกันที่นี่ฉันน่ะต้องสู้เพื่อทุกๆคน เพื่อสังคมที่ดีกว่าฉันน่ะ ต้องสู้เพื่อทุกๆคน
ฮ่าฮ่าฮ่าว่ายังไงนะถึงอย่างนั้นก็เถอะ นายน่ะโดนเซกแน่ฮ่าฮ่าฮ่า ใช่ใช่โดนเซกมาให้พวกเราเซกเดี๋ยวนี้ฮ่าฮ่าฮ่าไม่นะ
ไม่นะ
นายน่ะโดนเซกแน่ฮ่าฮ่าฮ่า มา
ไม่ โอ้ยเรียกง่วงนอนไหม ลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่
นี่มัน กัปตันอีสานในตำนาน
กัปตันอีส กับกัปตันอีสาน ผมจะ support คุณเองนะครับแต่ว่าคุณต้องช่วยพวกเราด้วยช่วยพวกเขาด้วย คอยจะช่วยเฮาเองเด้อแต่ว่าเฮานะ ไม่ต้องช่วยคอยหรอก อ่า คอยอะพาพวกเขาหนีไปอย่างดีปลอดภัยนะ เดี๋ยวเรื่องนี้เฮารับไหวเฮาจะทวงเวลาเอาไว้ให้ เฮาจะสู้ตัวเพื่อทุกคน มิโดริยะนายนะ ยังเด็ก อนาคตของคอยยังอีกไกล คอยต้องไปกับพวกเสา เข้าใจบ่ คุณกัปตันอีสานคุณอย่ามาตายแบบนี้ไม่ได้นะ อย่างนั้นก็เถอะ ถึงมันจะเศร้าแค่ไหนแต่ว่า ได้ครับคุณกัปตันอีสาน ไปกันเถอะพวกเราพวกเราพวกนายนะ ฉันจะปกป้องพวกนายจนถึงนิวยอร์กเองไป พวกแก พวกก็พวกเงาทั้งสองเข้ามาเลย รับรองได้เจอแน่ ลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่
ฮ่าฮ่าฮ่าคิดว่ากัปตันอีสานแค่นี้จะจัดการพวกเราได้เหรอฮ่าฮ่าฮ่าโดนลุงเสกแน่ ฮ่า
ฮ่า ช่วยว่ากูดูลุงเสกพลังแม่งโหดชิบหายเลยกัปตันใครก็ได้ช่วยกัปตันอีสานด้วย